สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยพาทุกคนมาทำข้าวเกรียบงาจากศูนย์ฝึกอาชีพตำบลบางไผ่อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรนะคะทีนี้ปุ้ยจะให้คุณป้าบอกส่วนผสมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันแรกคือน้ำมัน น้ำมันนี่เราใช้เป็นน้ำมันอะไรคะ
น้ำมันหมูค่ะ เวลาทาถาด
แล้วก็อันนี้คือ มะพร้าว
มะพร้าว
ค่ะมะพร้าวขูดอัตราส่วนเท่าไหร่คะ
ครึ่งกิโลมะพร้าวลูกนึงอะค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วก็
แป้งครึ่งกิโลค่ะ
แป้งอะไรคะ
แป้งข้าวเจ้าตาลทรายก็ประมาณ3 ขีดครึ่งอะ
3.5 ขีดหรือว่า350 กรัม
อันนี้แป้งมันค่ะ
อ๋อแป้งมันเราใช้เท่าไหร่คะ
แป้งมันก็สองช้อนโต๊ะ
2 ช้อนโต๊ะ
ค่ะ
แล้วก็
งา3 ช้อนโต๊ะค่ะ
งา3 ช้อนโต๊ะนะคะ
เกลือก็ประมาณ ช้อนกาแฟค่ะ
อ๋อ1 ช้อนชานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไข่
ไข่3 ใบละค่ะ
ไข่นี่เราต้องใช้เป็นไข่เป็ดเท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ไข่เป็ดนี่น้ำมันจะน้อย ไข่ไก่นี่น้ำมันจะเยอะ
อ๋อสูตรของป้าเนี่ยต้องใช้ไข่เป็ดเท่านั้นใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปเลย
ใส่กับแป้ง
มะพร้าวขูดแล้วเราจะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยให้กะเอาค่ะแล้วก็ขยำให้มันของกะทิเขาออกมานะคะก่อนที่จะนำไปผสมกับแป้งนี่คือเคล็ดลับค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วก็เทใส่หม้อ
โอเคแล้วก็เทใส่หม้อ
ให้เราทยอยเติมน้ำเปล่าลงไปเรื่อยๆ ในคลิปเราใช้น้ำเปล่าทั้งหมด 900 กรัมนะคะ
3 ขีดครึ่ง
พอผสมเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ เราจะเอาแป้งมัน
ถ้าพี่คนคน
ใส่น้ำประมาณ2 ช้อนนะคะ
เพื่อเขาละลายดี
ค่ะให้เขาละลายดี เทแป้งมันลงไปค่ะ
คน ไข่
แล้วก็ตามด้วยไข่เป็ดที่เราตีไว้ไข่เป็ดเขาจะเข้มข้นกว่าไข่ไก่ค่ะเกลือป่นนะคะ ใส่ไปประมาณ
ช้อนกับช้อนกาแฟ
แล้วก็ใส่งาดำลงไปเลยนะคะ ผสมเสร็จแล้วเราก็จะนำไปลอยน้ำร้อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะนึ่งวอร์มถาดจนกว่าเขาจะร้อนได้เต็มที่นะคะ เราก็จะนำข้าวเกรียบมาหยอดกันค่ะ นี่นะคะ เขาจะใช้น้ำมันหมูทาที่พิมพ์
รุ่นใช้ก็เก็บ
เดี๋ยวเราเป็นคนเคลียร์พื้นที่
แล้วก็ หยอดลงไปในพิมพ์นะคะ เราจะใช้ ประมาณกระบวยกับอีกนิดนึงนะคะ ให้เรากะเอา แล้วก็เอามาลอยในน้ำนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ จนกว่าเขาจะสุก
เร่งหน่อย
ลอกออกจากพิมพ์นะคะ เราก็จะคว่ำพิมพ์ไว้ก่อนค่ะ
ไปเลยมันก็จะดูไม่
แป้งมันก็ใส่มันแดงน้อย
แล้วก็เลาะรอบๆขอบก่อนนะคะ
พองไม่อะไรแค่ส่วนกัน มันใส่สามอันใช่ไหม
สี่
สี่
ตรงนี้ต้องเบามือนิดนึง เพราะว่า
ก็ใส่อย่าง
สิบบาท
ถ้าขาดแล้วก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ
นี้ไง ใส่ถุงอย่างนี้แล้วก็ข้างโน้นข้างนี้ชนกัน
เขาก็จะร่อนออกดีว่าเราทาน้ำมันหมูที่พิมพ์นะคะ
ดูไม่แพงเลยเนาะ
ว้าวสวยงามมากไม่ขาดเลย
กว่าจะได้ทำได้
<laughs> เก่งมากค่ะ
มันหลายอย่าง
เราแกะออกจากพิมพ์แล้วก็จะมาตากแดด1วันนะคะ นี่ค่ะ ตากประมาณ1แดดนะแดดดีๆก็จะแห้งพอดีนะคะข้าวเกรียบงาที่ทำเสร็จแล้วของเขาเนี่ยจะ ทานดิบได้นะคะ เนื้อจะไม่แข็งมาก หรือว่าถ้าใครจะนำไปปิ้งหรือนำไปทอดเนี่ยก็อร่อยมากเลยค่ะ พอทอดเสร็จเราก็จะมาวางบนกระดาษซับมันนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดซับน้ำมัน <laughs> โอ้ยน่ากินมากค่ะทุกคน
ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ เดี๋ยวปุ้ยจะเขียนส่วนประกอบไว้ให้นะคะ